สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแมวอยู่กับนิสสัน Almera สี Grey Sky Pearl ค่ะ คันนี้นะคะ ตัวเปิดใหม่ นอกเหนือจากแคมเปญตัวนี้ที่ทุกๆท่านเห็นแล้วนะคะ คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกเหนือจากแคมเปญอันนี้แมวยังมีในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแมวได้นะคะ ที่นี่ค่ะนิสสัน ช.เอราวัณกาญจนบุรีนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าเก่าของนิสสันนะคะ เรามีส่วนลดเพิ่มให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่มอาชีพข้าราชการนะคะ แมวก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าเกษตรกรไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ทุกอาชีพแมวย้ำนะคะว่าทุกอาชีพ ขอให้มีอาชีพมีรายได้นะคะ อยากออกรถนิสสันเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ แมวพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ แมวพร้อมที่จะดูแล แล้วก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะคะ โชว์รูมของแมวนะคะ โชว์รูมนิสสัน ช.เอราวัณกาญจนบุรีค่ะ แมวยินดีที่จะดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านมีรถขับ รถสมรรถนะดี เซลล์ดูแลดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
You better wait here. I'll be back in ten minutes.
Ten minutes is a long time to be away from.